เราก็สิ ปิดฝาซิลิโคนนะจ๊ะ เราสินำไปแช่ไว้ในช่องฟรีซนะจ๊ะ อันใดสิกินมื้ออื่นมื้อฮื้อเราก็สิแช่ไว้ในตู้เย็นธรรมดานะจ๊ะเนาะ แล้วเราก็สิปิด ตัวนี้นะจ๊ะ เป็นซิลิโคนเนาะ ฝาซิลิโคนปิดไว้ หรือผู้ใดมีตัวแรปเนาะจ้ะพลาสติกที่แรปก็แรปได้คือกันเนาะจ้ะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะ อยู่ ชั้นที่ว่างขายพวก เบเกอรี่เนาะจ้ะที่เฮ็ดเบเกอรี่พวก จานพวกถ้วยพวกเขียงอย่างพวกนี้จะมีตัวนี้ขายเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิแพ็คใส่ไว้เนาะ อันนี้ซื้อมาจากอีแกเนาะ สิใส่แบบนี้นะจ๊ะทุกคน แบบนี้นะจ๊ะ เฮ็ดให้เสมอเสมอ สินำไป ไว้ในช่องฟิตเนาะ ติด ตัวนี้ โอเคจ้ะ หรือผู้ใดอยาก สั่งซื้อฝาในเน็ตเนาะจ้ะเนาะเป็นฝาพลาสติก หรือเป็นชุดของเขาเลยก็ได้เนาะจ้ะ อันนี้มันเป็นถ้วยพลาสติกที่เรากินขนมแล้วเราล้างเก็บไว้เนาะจ้ะเนาะ เอามารีไซเคิลครั้งหนึ่งแล้วเสียทิ้งเนาะจ้ะเนาะ ใส่นี่แล้วก็ทิ้งเลยบ่ได้นำกลับมาใส่อีกเนาะจ้ะ ใส่แค่ครั้งเดียวโอเคจ้ะก็ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ จะนำไปแช่ช่องฟิตอยากกินยามใดก็เอามาละลายน้ำแข็งเนาะจ้ะเนาะ ตามไปเบิ่งพี่แว่นในครัวกันเลยค่ะ Rucola Selvatica อันนี้มาทำอะไรพ่อครัว
วันนี้จะทำเพสโต้รุโกลาซัลวาติกาเป็นอันนี้
ที่เราไปเก็บมาเมื่อวานนะ
ที่เรา เก็บเมื่อวานนะ
ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย
หอม เราจะใช้นะ pecorino
อืม
30กรัม
อืม
แล้วก็มีพาร์เมซานนะ50กรัม
อืม
ใช้กระเทียมอ่ะ1กีบนะ
อืมอืม
แล้วก็อันนี้เป็น pinoli
เป็นลูกเม็ดของลูกสนเนาะ เม็ดสนเม็ดสนอืม
แพงมากๆอันเนี้ย 30 กรัมอ่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นพาสต้าพิเศษนะเป็นพาสต้าที่มาจากเจโนอา เขาเรียกทรอเฟีย
อืม อืม
อันนี้เป็น130กรัมอ่ะ
อืม
อันนี้เป็นน้ำมันมะกอกอ่ะแล้วก็เกลือ
อืม อืม
ไม่ต้องใส่เยอะนะเกลือนะเพราะว่า
อืม น้ำมันมะกอกต้องวัดตวงไหม
นอใส่ซีจะดูใส่ทีละนิดทีละน้อย
จะดูใช่ไหม อืม
เกลือไม่ต้องใส่เยอะนะ
อ่า
จิ้มไปเรื่อยๆนะเพราะว่า formaggio นี้ชีสอันนี้นะมันเค็มอยู่แล้ว
อ๋อคิดสองอย่างนี้เค็มอยู่แล้วใช่ไหม แล้วลูกคนละ
Rucola a occhio.
อืมดูด้วยตาอืม ใส่อันนั้นก่อนใช่ไหมอืม เอ๊ะทำไมไม่มีส่วนผสมอะไรพี่เอนเนี่ย
No ฉันดูแล้วนะ
เอาอันนี้เลย เหรอ
มันจะไม่ได้ปีที่แล้วฉัน
ใส่เยอะไปไหม <laughs> มีเยอะใส่เยอะ ใส่ทีละหน่อยทีละ
ง่ายกว่า
ใส่กระเทียมช่วยฮะ
ช่วย
ใส่น้ำมันมะกอก เติมสองรอบนะ
มาใส่ หอม
หอมมากๆนะ
หอมมาก
ชอบกว่านี้
ขม
เยอะๆจะขมมาก
เผ็ดๆด้วย
อ่า
ใช่ไหม
หินมันเหิน คือประกาศหินพี่น้อง คือประกาศซอยประกาศหินบ้านเฮาแต่ว่ามัน
ก็ลืมใส่เกลือนิดนึง
อืมเริ่มใส่เกลือนิดนึง ทำไปชิมไปใช่ไหม เพสโต้เนี้ย
อย่าลืมว่านะน้ำมันมะกอกอะต้มเป็นน้ำมันมะกอกอะคุณภาพดีนะ
อืม เอ็กตร้า ใส่ไปเรื่อยใส่อันนี้ใส่ลูกโคล่าแล้วก็ใส่
เราก็เรียก Evo Extra Virgin Oil
อ๋อ
Evo
อืม
ใส่ ตัวนี้จะใส่ปิโนลี่
อืม
Pecorino. ใส่พาร์เมซาน ถ้าจำเป็นนะก็ใส่น้ำมันอีกนิดนึง
ทัน
ตรงนี้เราจะจิ้มนะ
สิได้ นัวบ่
ใส่เกลืออีกนิดนึง
นั่นว่าอยู่บ่นัว เหลือจากใส่พาสต้าเนาะจ้ะเฮาสิใส่กระปุกแช่ช่องฟรีซไว้แต่กินเนาะจ้ะเพราะว่า ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะจ้ะเฮาสิ ใส่กระปุกไว้แต่กิน สิใส่ช่องฟรีซเนาะจ้ะ เฮาสิมาสั่งเนาะจ้ะ มาสั่งสิเอาใส่ช่องฟรีซ จักกำ อันนี้ก็แล้วแต่เฮาเนาะใส่น้อยใส่หลายแล้วแต่ครอบครัวเนาะจ้ะ ใส่1ขีดเนาะจ้ะหรือว่า100กรัมเนาะเฮาก็สิปิดฝาเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสร้างไปเรื่อยๆเนาะ นี่ได้2อันแล้ว
Tutte queste.
ปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ต้อง มันก็อยู่ไกลพร้อม ต้องเฮ็ดไว้จั่งซี้ว่าพี่แวนมากินเนาะ ก็ง่าย เฮ็ดเตรียมไว้แล้วก็ต้มพาสต้าก็ออกจากช่องฟรีซก็มากินโลดเนาะจ้ะ100กรัม
ในฟรีเซอร์จะเป็น
จำเป็นไหมใส่ในฟรีเซอร์ใส่น้ำมันด้วย
ฉันคิดว่าไม่จำเป็นนะ
พอไหมขนาดนั้นโอ้ยนี่เลยแหละ เกินไม่เป็นไรเนาะ เอาจะพอไหมเนี่ย
ถ้าเราจะเก็บไว้ในตู้เย็นนะเราจะใส่น้ำมันมะกอกอะข้างบนนิดนึงอะ
อือฮึ
มันช่วยว่าไม่สีไม่ดำๆอะเข้าใจไหม
อื ม
เดี๋ยวก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะอาทิตย์หนึ่งอะ อาทิตย์หนึ่งนะต้องกินนะ
อืม อืม
เดี๋ยวจะเสียนะเพราะว่าข้างในนะก็มีชีสนะ
เอามาสด อืมมันสดสดใช่ไหม
แต่ว่าถ้าใส่ใน freezer ก็มาคุมดีๆนะ
อืมปิดฝา
อย่าคุมไหมปิดฝา
อืมปิดฝาดีๆ
ปิดฝาดีๆนะแล้วก็ใส่
ไม่ต้องใส่น้ำมันมะกอกก็ได้อืม
เราใส่ได้6 เดือนนะ ใน freezer
อืม อืม มันจะดำไหมเพื่อน
ใน freezer ฉันไม่จริงๆแล้วนะฉันไม่เคยใส่ใน freezer นะ
อืม
จะลองดูนะฉันได้ยินหลายคนนะที่ใส่นะไม่มีปัญหา
อ๋อ เราจะใส่บ้างไม่ใส่บ้างเนาะใส่บางอันใส่บางอันไม่ใส่นะ โอเคเดี๋ยวเราก็สิปิดฝาเนาะจ้ะสิใส่น้ำมันอีกจักอันหนึ่งเนาะ เราสิลองเบิ่งว่า ใส่กับบ่ใส่มันอันใดมันดีกว่ากันเนาะ ใส่แค่คุ้มข้างหน้าไว้ก็พอเนาะจ้ะ บ่ต้องใส่หลาย โอเค แค่นี้เราก็ปิดฝาเราไว้ใน freezer นะ มาเราสิเก็บ ไปแช่ไว้ในช่อง freeze นะจ๊ะคุ้มนี่ ถ้าผู้ใดบ่มีซิลิโคนแบบนี้ก็ใส่ เอิ้นว่าหยังอ่ะแรปไว้ก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หรือว่ามีฝาพลาสติก ซื้อตามเน็ตก็ได้เนาะจ้ะที่เป็นกระปุกแบบมีฝาพร้อม ก็สิสะดวกสบายเนาะจ้ะใส่ช่องฟรีซสิได้บ่แตกเนาะ มันสิได้บ่เหี่ยบ่หกเนาะจ้ะสิได้บ่มีน้ำแข็งเกาะหลายเนาะ ซิลิโคนนี่เราก็นำกลับมาใส่ได้อีกเนาะจ้ะเนาะ สองอันนี้ประมาณ4 ยูโรนะจ๊ะสองแผ่นตัวนี้ นี่เราซื้อในห้าง สีฟ้ากับสีม่วงนี่เราซื้ออยู่ห้างอีแกเนาะ เราก็สิปิด แต่เราจะเขียนวันที่ไว้ก็เขียนไว้ได้เนาะจ้ะแต่เราสิบ่ให้เกิน6 เดือนเนาะจ้ะเนาะ เราสิเก็บไว้ เก็บไปแบบนี้เนาะจ้ะ ไปเขียนกระดาษติดเข้าไปก็ได้เนาะจ้ะ เขียน ใส่ไว้เนาะจ้ะ ใส่ไว้ในถุงเนาะ จะได้รู้เนาะจ้ะเนาะ แช่ช่องฟรีซบาดนี้พี่น้อง โอเค ไปแช่ช่องฟรีซเนาะ มาจ้ะ